สวัสดีครับ นานาสาระกับดร.กันสุรสารในคลิปนี้ ก็เป็นคลิปร้อนๆครับ เพราะว่าห่วงเวลาของการที่จะเผยแพร่นั้นก็คงจะสั้นๆครับ ประเด็นที่ผมตั้งเอาไว้หรือจั่วหัวเอาไว้ก็คือ สิบสี่ สิงหา เศรษฐาอยู่ที่ไหน เก้าอี้ร้อนจนนั่งไม่ได้ สติมาปัญญาเกิดครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็อาจจะมีห่วงเวลาของการเผยแพร่สั้นๆ ไม่น่าจะมากไปกว่าวันที่ สิบสี่ คือวันพรุ่งนี้นะครับ ครับ ช่วงนี้นะครับดูอากัปกิริยาของท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ตามดูอากัปกิริยาของท่านบ่อยนักนะครับ แต่ว่าช่วงนี้สังเกตดูอากัปกิริยาแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าท่านจะไม่นิ่งนะครับ มันเหมือนกับว่าเก้าอี้ของท่านนะที่ทำเนียบนั้นมันร้อนพอสมควร จนท่านไม่อยากจะเข้าไปนั่งที่ทำเนียบครับหรืออย่างไรนะครับครับ แล้วก็เมื่อหันมาดูภารกิจของนายก ซึ่งได้มีการเผยแพร่ออกมาสู่สาธารณชน นะครับจะเห็นว่านายกนั้นมีภารกิจตั้งแต่วันที่ สิบห้า ไปจนถึงปลายเดือนคือสิ้นเดือนสิงหาคมครับซึ่งก็ทำ อยู่ทุกวันแล้วครับอาจจะไม่ได้เข้าทำเนียบเลยด้วยซ้ำไปครับแม้แต่ประชุมครม.ก็ยังไปประชุมครม.สัญจรที่อยุธยาเรามาดูกันคร่าวๆนะครับว่าตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาไปนั้นนายกเศรษฐามีภารกิจอะไรบ้างครับ สิบห้า สิบหก ครับสองวันนั้นก็ไปประชุมแม่โขงลานช้างที่เชียงใหม่ครับ นะสิบเจ็ด นั้นก็ไปจังหวัดปทุมธานีนะไปนครนายกไปสระบุรีครับเพื่ออะไรครับเพื่อติดตามครับเรื่องของการท่องเที่ยว สิบแปดนะสิงหาก็ไปชัยนาทสิงห์บุรีและอ่างทองไปทำไมครับติดตามครับแผนการระบายน้ำ สิบเก้าครับสิงหาก็ไปปทุมอีกครั้งหนึ่งไปทำไมครับคราวนี้ไปดูครับไปดูพนังกั้นน้ำและคลองแม่น้ำบางไทรบางบางบานนะครับยี่สิบนั้นก็ ประชุมอยู่ใกล้ๆกันครับนะก็มาประชุมที่อยุธยาเป็นการประชุมครม.สัญจรนะครับก็ไม่มาทำเนียบครับอยู่ที่อยุธยา ส่วนยี่สิบเอ็ดนั้นก็ไป ไปแม่สอดครับไปจังหวัดตากครับเพื่อติดตามเหมือนกันครับการแก้ปัญหาแนวชายแดนเรื่องของแก๊ง คอลเซ็นเตอร์เรื่องของยาเสพติดแล้วก็ปัญหาของความมั่นคงครับ อันเอาคร่าวๆนะครับความจริงนั้นก็มีกำหนดการยาวเหยียดไปถึงปลายเดือนทีเดียวนะครับ คือผมเองนั้นก็ตั้งเป็นข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมีการเผยแพร่ภารกิจของนายกออกมานะครับความจริงนั้นเผยแพร่ก็เป็นเรื่องดีครับแต่การเผยแพร่ภารกิจนี้ก่อนที่ศาล นะฮะรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยในวันพรุ่งนี้นั้นมันมีเจตนาอย่างอื่นแอบแฝงอยู่หรือไม่ครับ แน่นอนนะครับเป็นเรื่องธรรมดาครับที่จะมีคนคาดการไว้ว่ามันมีเจตนาอย่างอื่นแอบแฝงนอกจากเป็นการบ่งชี้ให้สังคมให้คนไทยทราบว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐานั้นท่านมีหน้าที่ท่านขยันท่านทำหน้าที่ของท่านอะไรบ้างนะครับเอ่อมันอาจจะมีคนคิดไปนะครับว่าเอ๊ะ นะการที่ออกเอ่อภารกิจหลังวันที่สิบสี่ไปยาวเหยียดเนี่ยนะครับมันสื่อว่าไงครับมันอาจจะสื่อต้องการสื่อว่าเห็นไหมนะครับนะวันที่สิบสี่นี้นายกเศรษฐารอดแน่นอนครับ เพราะถ้าไม่รอดนั้นนายกก็คงไม่ออกกำหนดการปฏิบัติหน้าที่ยาวเหยียดตั้งแต่สิบห้าไปถึงปลายเดือนแน่นอนนี่อาจจะเป็นนัยยะหนึ่งนะครับที่ต้องการสื่อหรือเปล่า หรือ นะอาจมีนัยยะอื่นแอบแฝงอยู่อีกครับ ยกตัวอย่างเช่นในห้วงก่อนหน้านี้ฮะที่ศาลมีรัฐธรรมนูญมี มีมติรับคำร้องของท่านนายกไว้นะครับในช่วงนั้นนายกก็ไม่อยู่ในประเทศไทยนะครับนายกไปทำหน้าที่ภารกิจอยู่ที่ญี่ปุ่นมั้งช่วงนั้นนะครับศาลก็รับคำร้องไว้แต่ก็มิได้สั่งให้นายกหยุดการปฏิบัติหน้าที่ ครับมันก็ศาลเนี่ยคือท่านก็ดูนะครับว่าท่านจะสั่งอย่างไรยังไงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่านายกอยู่ระหว่างการทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยในต่างประเทศนี่นะครับท่านอาจจะนะครับคิดว่าถ้าสั่งหยุดปั๊บเนี่ยมันก็ดูยังไม่เหมาะสม นะครับอันนี้ผมคิดเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการออกกำหนดการยาวๆนะครับนะให้เป็นที่รู้กันของสาธารณชนเนี่ยนะครับหลังจาก คำวินิจฉัยคือวันพรุ่งนี้แล้วเนี่ยนะครับมันอาจจะถูกมองไปได้นะครับว่ามันเป็นการกระทำเพื่อที่จะกดดันนะฮะการมีคำวินิจฉัยของศาล หรือไม่นะครับ ครับอันนี้คือสิ่งที่มันอาจจะเป็นไปได้ถูกไหมครับนะครับความจริงเนี่ยนะครับเรื่องการลงพื้นที่ ด้วยตัวนายกเองนั้นนะฮะท่านเป็นนายกครับท่านก็มีอำนาจมีสิทธิ์ที่จะลงพื้นที่นะด้วยตัวเองอยู่แล้วทำได้ครับแต่ว่าโดยส่วนตัวอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับผมว่ามันก็ต้องมีความออพอเหมาะพอดีครับ พอเหมาะพอดีครับนะไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไป แล้วก็อีกประการหนึ่งนั้นผมดูนะภารกิจของท่านแล้วเนี่ยการลงพื้นที่ของท่านนั้นที่ผมอ่านมาสี่ห้าหกเจ็ดวันเนี่ยนะครับมันล้วนแต่ส่วนใหญ่นะครับเป็นการไปติดตามครับ ติดตามอะไรครับติดตามการทำงานของหน่วยงานราชการนะซึ่งได้รับมอบหมายไปจาก ทางรัฐบาลว่าผลการทำงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับส่วนใหญ่เป็นการติดตามครับมีไปดูบ้างแล้วก็ไปร่วมประชุมบ้างนะครับเพราะนั้นเรื่องอย่างนี้มากเกินไปก็ไม่ดีครับ น้อยเกินไปก็ไม่เหมาะครับนะผมเห็นด้วยกับคุณวรชัยเหมะซึ่งเป็นคนของพรรคเพื่อไทยนะครับที่ออกมาติติงเรื่องนี้ต่อท่านนายกครับแต่ดูเหมือนว่านะฮะเสียงคุณวรชัยนั้นก็จะเป็นเสียงนกเสียงกานะที่ผ่านแล้วก็ผ่านเลยไปผมก็ไม่เห็นว่านายกจะ นายกนารับทราบครับแต่ว่าท่านปฏิบัติหรือไม่นี้ก็ดูเอาเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านไปทำหน้าที่ติดตามด้วยตัวท่านเองเนี่ยนะครับผมก็อยากจะตั้งคำถามเหมือนกันครับว่า แล้วข้าราชการที่อยู่ในเป็นฝ่ายปฏิบัติ นะโตขึ้นมาหน่อยก็อธิบดีกรมที่เกี่ยวข้อง ใหญ่ขึ้นไปอีกนิดก็ปลัดกระทรวงที่เกี่ยวข้อง ใหญ่สุดก็คือรัฐมนตรีที่กำกับดูแลเนี่ยซึ่งบุคคลเหล่านี้ล้วนแต่กินเงินเดือนที่เป็นภาษีของประชาชนทั้งสิ้นท่านจะให้เข้าไปทำอะไรครับ นะทำไมท่านไม่กำกับดูแลหรือสั่งให้เขานะนำเรื่องที่ท่านอยากรู้อยากทราบมารายงานท่านมาบอกท่านแทนที่ท่านจะไปติดตามด้วยตัวท่านเองครับ ดีนะครับผมบอกว่าท่านทำได้ครับแต่ว่าถ้าท่านใช้เวลา ตรงนั้นมากเกินไปอาจจะนะเวลาที่จะทำอย่างอื่นนั้นอาจจะมีน้อยครับนะก็หมายความว่าท่านอาจจะบริหารเวลาที่มีอยู่นะไม่เหมาะสมก็ได้ใช่ไหมครับครับนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นความเห็นของผมที่อยากจะฝากไว้นะครับเพราะฉะนั้น โดยทัศนะโดยมุมมองของผมเป็นการส่วนตัวเนี่ยนะครับยิ่งใกล้วันที่สิบสี่สิงหาคมเข้าไปคือวันพรุ่งนี้แล้วเนี่ยนะครับนะก็ดูเหมือนว่าอากัปกิริยาของท่านนายกนั้นท่านจะไม่นิ่งท่านจะมีลักษณะของ อาการร้อนรนอยู่พอสมควรนะครับอย่างที่ผมพูดมาตอนต้นคลิปนี้ว่าเก้าอี้นั่งของท่านนั้นร้อนจนท่านนั่งไม่ได้นะต้องออกไปอยู่นอกทำเนียบนะในห้วงเวลาหลายๆวันหรือก่อนหน้านี้หรือไม่ครับนะครับเรื่องนี้ก็อยากจะฝากท่านไว้นะครับว่าขอให้ท่านมีสติครับนะอย่างที่ผมยกไปเป็นจั่วหัวว่ายกคำพูดของท่านเจ้าคุณพระยอมมาว่าสติมาปัญญาเกิดครับก็ท่านต้องมีสตินะครับ ท่านควรจะมีสติรู้ อยู่กับตัวท่านอยู่ตลอดเวลาครับว่าท่านนั้นกำลังทำอะไรอยู่ครับท่านเป็นใครท่านจะทำอะไรครับ เรื่องอย่างนี้อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดครับนะเพราะว่าขออนุญาตนะครับที่จะพูดกับท่านตรงๆว่า ตัวท่านนายกเองเนี่ยครับท่านเข้ามาเป็นนายกนั้นนะเพราะว่าผมคิดว่านะครับน่าจะมีคนเขาให้มานะครับเมื่อคนเขาให้มาเป็นให้ท่านมาเป็นครับนะนะก็ท่านก็ได้เข้ามาเป็นนายกครับ นะเรื่องนี้ในเรื่องการเป็นนายกเนี่ยนะครับผมคิดว่า ตัวท่านนายกเศรษฐาทราบดีครับว่าท่านอาจจะไม่ได้เป็นผู้กำหนดชะตาของท่านเองในเรื่องอย่างนี้ครับ เมื่อมีคนเขาให้มาเป็น ได้เขาก็เอาท่านออกไปได้เช่นเดียวกันครับแต่ว่าที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือท่านนายกเศรษฐานั้นท่านน่าจะรู้เขารู้เรานะครับพอสมควรในสถานการณ์ที่เป็นสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานอย่างนี้ครับเพื่อที่ท่านจะได้ตัดสินใจได้ถูกต้องครับว่าท่านควรจะทำอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นการเตือนกันไว้นะครับครับ ผมนะอยากให้คืนนี้ท่านนายกนอนหลับฝันดีนะครับนะนอนแต่หัวค่ำนะแล้วก็หลับฝันดีครับเพื่อที่ตื่นมาในเช้าวันพรุ่งนี้ท่านจะได้มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งพอที่จะเผชิญหน้ากับเรื่องอะไรก็ได้ที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะครับเราไม่สามารถคาดการณ์ได้ครับว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะมีคำวินิจฉัยอย่างไรครับส่วนตัวผมเองนั้นผมมีลอจิกนะของผมชัดเจนครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับท่านนายกครับแต่ก็ต้องรอดูครับว่าศาลท่านจะมีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมออกคลิปไปคลิปหนึ่งแล้วครับท่านใดท่านใดสนใจก็เข้าไปตามดูครับวันนี้ก็รอดูคำวินิจฉัยของศาลในวันพรุ่งนี้ครับแล้วก็ให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินที่จะรอดพ้นไปได้ด้วยดีครับขอบคุณและ